หลังจากลำน้ำภาชีในอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีลดระดับลงอย่างกระทันหันค่ะ กระทบต่อการผลิตน้ำประปาและประชาชนในพื้นที่กว่า สี่พัน คนทำให้การประปาส่วนภูมิภาคสาขาสวนผึ้งยังคงเฝ้าระวังสถานการณ์ในลำน้ำภาชีใน หนึ่งถึงสอง วันนี้ค่ะ
ค่ะและหากเกิดกรณีฉุกเฉินนะคะโดยการประปาก็เตรียมใช้มาตรการหยุดการจ่ายน้ำหากว่ายังไม่พ้นภาวะวิกฤตค่ะติดตามจากคุณจิราพรคำพาพันธ์รายงานสดจากอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีค่ะคุณจิราพรเชิญค่ะ
ค่ะคุณมณีนาถคุณวันวิสาคะตั้งแต่วันนี้จนถึงวันจันทร์นี้ก็จะเป็นวันหยุดยาวนะคะที่มีนักท่องเที่ยวเดินทางมาที่อำเภอสวนผึ้งกันจำนวนมากค่ะแม้ว่าผู้จัดการการประปาส่วนภูมิภาคสาขาสวนผึ้งจะยืนยันว่าปัญหานี้จะไม่กระทบกับธุรกิจท่องเที่ยวเพราะว่ารีสอร์ทแต่ละแห่งใช้น้ำจากบ่อบาดาลเป็นหลักนะคะแต่น้ำที่สำรองไว้ใช้ในเขตของเทศบาลอำเภอเมืองสวนผึ้งที่ในขณะนี้มีอยู่อย่างจำกัดแล้วก็น้ำที่สูบน้ำมาผลิตประปาก็ยังสามารถสูบได้ไม่เต็มที่ก็ยังคงต้องเฝ้าระวังกันอย่างเข้มข้นค่ะ การประปาส่วนภูมิภาคสาขาสวนผึ้งจังหวัดราชบุรียังคงใช้รถแบ็คโฮขุดร่องน้ำในลำน้ำภาชีจุดสูบน้ำดิบผลิตน้ำประปาให้ลึกมากที่สุดเท่าที่จะทำได้เพื่อรอรับน้ำจากฝายน้ำล้นท่ามะขามเป็นวันที่สองหลังจากระดับน้ำในลำน้ำภาชีลดลงอย่างกระทันหันทำให้การประปาส่วนภูมิภาคสาขาสวนผึ้งขาดแคลนน้ำดิบผลิตน้ำประปาให้กับประชาชนกว่า สี่พัน ครัวเรือนในเทศบาลอำเภอเมืองสวนผึ้งมาสองวันแล้ว โดยขณะนี้ทางน้ำดิบในถังน้ำใสมีน้ำสำรองไว้เพียงหกร้อยลูกบาศก์เมตรแต่ประปาต้องจ่ายน้ำวันละแปดร้อยลูกบาศก์เมตรนับว่ายังมีความเสี่ยงสูงที่จะจ่ายน้ำเป็นเวลาจึงต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดใน หนึ่งถึงสอง วันนี้เพราะน้ำดิบที่ใช้ผลิตน้ำประปามีน้อยกว่าที่ต้องส่งออกไปค่ะ เพื่อให้ผ่านวิกฤตไปได้ใน หนึ่งถึงสอง วันนี้ผู้จัดการการประปาส่วนภูมิภาคสาขาสวนผึ้งได้ขอความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ทหารกองพลทหารพัฒนาที่หนึ่งหน่วยเฉพาะกิจทัพพญาเสือจังหวัดราชบุรีร่วมมือกับท้องถิ่นเพื่อให้ฝายน้ำล้นที่อยู่ในลำน้ำภาชีแต่ละจุดเปิดประตูน้ำให้สูงขึ้นค่ะ
คือประตูตรงนี้คงจะต้องให้ชะลอไปก่อนเพราะว่าที่จะ ให้มั่นใจในสถานการณ์น้ำที่เพียงพอเพราะว่าเราก็ ป้องกันไว้ก่อนดีกว่าเพราะว่าปริมาณน้ำเราเนี่ยยังสถานการณ์ยังไว้ใจไม่ได้ก็คือต้องเตรียมพร้อมไว้ก่อนดีกว่าครับ
ประมาณสักกี่วันคะที่เราต้องเฝ้าระวังอะค่ะ
ตอนนี้ก็ต้องมีการเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่องครับเป็นช่วงๆไป ถ้าเกิดว่า ตามที่เรียนให้ทราบเป็น ลำดับแรกก็คือว่า ถ้าเกิดว่าไม่พอจริงเราก็ต้องมีการลดแรงดันน้ำนะฮะแล้วก็อาจจะมีการ หยุดจ่ายน้ำ
ขณะที่ผู้นำชุมชนที่ร่วมดูแลฝายน้ำล้นลำภาชีบอกนะคะว่าการเปิดประตูระบายน้ำฝายน้ำล้นตลอดลำน้ำอาจจะกระทบกับผู้ใช้น้ำด้านบนหลายหมู่บ้านค่ะแต่ก็ได้ทำความเข้าใจกับเกษตรกรเพื่อขอปันส่วนน้ำที่เหลือส่งไปผลิตน้ำประปาก่อนค่ะ
คือช่วงแรกเราก็ พิจารณาอยู่เหมือนกันว่าถ้าเราเปิดปุ๊บเนี่ยข้างบนน้ำอาจจะ ไม่พอใช้หรือยังไงเนี่ยเราก็ได้ได้ได้มีการวางแผนอยู่เหมือนกัน คือเราบอกเออบอกคนกลุ่มผู้ใช้น้ำข้างบนว่าเออถ้า เปิดน้ำไปแล้วข้างบนก็ต้องแก้ไขปัญหาก่อน คืออย่างเช่นมีหัวกะโหลกแล้วก็ให้ กลุ่มผู้ทำการเกษตรก็ให้มี กระสอบทรายกั้นกั้นไว้เป็นเป็นเป็นช่วงเป็นช่วงไปนะครับ
ขณะนี้การประปาส่วนภูมิภาคได้วางแผนสำรองหากน้ำยังส่งมาไม่ถึงปลายน้ำนะคะหรือจุดสูบน้ำดิบผลิตน้ำประปาก็จะดึงน้ำจากอ่างเก็บน้ำบ้านทุ่งหญ้าอบตท่าเคยมาช่วยค่ะซึ่งอยู่ห่างจากจุดนี้ประมาณสามกิโลเมตรเพราะว่าในวันหยุดยาวสามวันนี้จะมีผู้ใช้น้ำในอำเภอสวนผึ้งเพิ่มขึ้นหรือคิดเป็นร้อยละสิบของน้ำที่ต้องผลิตเพิ่มขึ้นค่ะ แม้การประปาส่วนภูมิภาคสาขาสวนผึ้งนะคะจะไม่ได้เป็นหนึ่งในห้าสิบเอ็ดสาขาที่มีความเสี่ยงขาดแคลนน้ำของการประปาส่วนภูมิภาคในปีนี้แต่ว่าจากระดับน้ำที่ลดลงอย่างกระทันหันในลำน้ำภาชีนะคะก็ทำให้ทั้งจังหวัดนะคะเตรียมที่จะเฝ้าระวังในพื้นที่นี้ต่อไปและยังคงต้องประเมินสถานการณ์ในอีก หนึ่งถึงสอง วันนี้ค่ะหากน้ำดิบที่นำมาผลิตน้ำประปายังส่งมาไม่ถึงจุดสูบน้ำนะคะก็จะใช้มาตรการต่อไปนั่นก็คือการลดแรงดันน้ำหรือว่าหากยังวิกฤตต่อไปอีกก็อาจจะมีการจ่ายน้ำเป็นเวลาค่ะคุณวันวิสาคุณมณีนาถค่ะ
ค่ะ